ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนี่วันนี้โอ้เสียงแหบแห้งไปหน่อย นี่มาดูบ่อน้ำนี่บ่อน้ำนี่ในพื้นที่ที่จะปลูกบ้านข้างหลังผมนี่ดูนี่ ถมไว้แล้วเอาไว้ปลูกบ้านเตรียมรอปลูกบ้านเลยและที่สำคัญดู4เลนเดี๋ยวดูนะครับหมุนกล้องแป๊บหนึ่งห่างจาก4เลนประมาณสัก300เมตรนี่ให้ดูรถ4เลนประมาณ300เมตรนี่เห็นไหมเห็นเสาไฟใหญ่ๆไหมรถวิ่งกันเต็มเลยเห็นไหมฮะ เดี๋ยวพามาชมแปลงนี้ดูนะแล้วท่านไปตัดสินใจดูว่าคุ้มค่าหรือเปล่าไม่คุ้มไม่ต้องซื้อที่ไปเสียเปรียบทำไมเราซื้อที่ต้องคุ้มค่าท่านนะครับไม่คุ้มอย่าไปซื้อเสียดายตังค์ไปเดี๋ยวผมบอยเศรษฐีนาคราชพาไปชมนี่ที่ปลูกบ้านกลับกล้องก่อนตามมาครับ อ้าวนี่ไงผมมาอยู่ที่ดอนเจดีนะครับดอนเจดีสุพรรณบุรี แบ่งเป็น3ส่วน ส่วนที่2แล้วกันนะส่วนที่2คือที่ขุดบ่อส่วนที่3คือไร่นาสวนผสมท้องทุ่ง ล่องสวนแล้วกันปลูกผลไม้ใบกล้วยมะม่วงเต็มเลยและส่วนที่1อยู่ด้านหน้านี่เองส่วนนี้ก็คือเป็นที่ที่เขาจะถมที่ปลูกบ้านเจ้าของขายเพราะว่าด้วยสภาวะเศรษฐกิจพูดกันตรงๆไม่ต้องไป <laughs> ประดิษฐ์ประดอยอะไรมากมายให้มันสวยหรูหรอกขายเพราะเศรษฐกิจไม่ดีนะอยู่ที่อำเภอดอนเจดีสุพรรณบุรีตรงไปนี้นิดเดียวเนี่ยไปอนุสรณ์ดอนเจดีอนุสรณ์ดอนเจดีอำเภอดอนเจดีนั่นเองนะครับแปลงนี้ก็เลยขึ้นอยู่กับที่อำเภอดอนเจดีเป็นโฉนดคุดแดงด้วยนะ3ไร่3ไร่เห็นรถบรรทุกปะ ที่วิ่งอ่ะนั่นแหละ4เลน4เลนเขาเรียกว่าเส้นสุพรรณบุรีดอนเจดี เราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอาจจะรีวิวไม่ได้วุ่นเวอร์ยืดเยื้ออะไรมากเสียเวลาเดี๋ยวท่านจะรำคาญเอาพอสังเขปพอนะครับ แปลงนี้โฉนดคุดแดงด้วยนะ อันนี้คือทิศเหนือเนี่ย ทิศเหนือทางเข้าอันนู้นคือทิศตะวันออกน้ำมีไฟมีอินเทอร์เน็ตก็มีนะครับน้ำไฟอินเทอร์เน็ตพร้อม ท่านดูรถวิ่งเอาดิ เห็นไหมครับฮะไม่ได้ธรรมดาเลยไปโรงพยาบาลใครเป็นคนเฒ่าคนแก่มาอยู่ไม่ต้องกลัว3นาที4นาทีถึงเพราะมันห่างจากดอนเจดีย์ประมาณสัก 3-4 กิโลประมาณนั้นแหละไม่เกินนี้หรอก 3-4-5 กิโลไม่เกินนี้หรอกคร่าวๆนะจากนี้ไปกรุงเทพก็ประมาณสัก100กิโลประมาณ110กิโลประมาณนั้นละกันประปามีนะประปาภูมิภาคด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมีเกือบครบหมดเรามาดูว่าเป็นยังไงบ้างหน้ากว้างก็ประมาณ40เมตรนะครับ40เมตรนะคร่าวๆนะ นี่ข้อเสียมี เลยมี เนี่ยถ้ารับไม่ได้ไหมข้อเสียบอกข้อเสียก่อนรับไม่ได้ท่านจะได้ไม่ต้องตัดสินใจ ลงจากลาดยาง4เลนมาประมาณสัก 200-300 เมตร เป็นถนนอย่างเงี้ยเป็นถนนอย่างเงี้ยอันนี้คือสาธารณะนะสาธารณะไม่ต้องกลัวสาธารณะแล้วเข้าไปนี่มันก็เป็นหมู่บ้านที่เป็นเรียกว่าหมู่บ้านจำนวนบ้านน้อยๆนี่บ้านน้อยๆไม่กี่หลังแล้วครับเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัวรถจะวิ่งพลุกพล่านเนี่ยมีอยู่แค่นี้เองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะเห็นเสาไฟเข้าซี่เราแล้วนะเห็นอินเทอร์เน็ตแล้วใช่ไหมอินเทอร์เน็ตไม่ได้อยู่ตรงนี้อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง ข้างหน้ามีร่องน้ำแต่ตอนนี้ร่องน้ำเขาไม่ได้เอาเข้าไว้นะครับไม่ได้มีน้ำเพราะน้ำมันหมดแล้วมันเข้าฤดูแล้งแล้วผมรีวิวประมาณกลางเดือนค่อนข้างไป เกือบจะไปเดือนมกราละมันเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะเขาถมไว้แล้วถามว่าดินเอามาจากไหนก็ดินจากการขุดบ่อนั่นแหละจากการขุดบ่อนั่นแหละเพราะฉะนั้นท่านมา ทำร้านอาหารได้นะ มันลงมาไม่ไกลลงมาไม่ไกลอาจจะลำบากตรงเข้าออกนิดนึงหรือจะปลูกบ้านก็ได้ทำบ้านสวน เราไปเดินดูกันเป็นยังไงบ้างบอกราคายังเนี่ย3 ไร่เป๊ะเลยนะ 2.39 ล้านโฉนดชุดแดง 2.39 ล้านมันแพงเพราะอะไรหลายท่านถาม แพงเพราะมันใกล้4 เลน แพงเพราะมันใกล้4 เลนพูดง่ายๆอย่างเงี้ยระหว่าง4 เลนติด4 เลนก็ไม่ใช่ราคานี้ติด4 เลนไร่หนึ่งก็เป็นล้านนะครับเป็นล้านขึ้นไปหลักล้านแต่นี้มันเข้ามาข้างในนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นวิถีชีวิตแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเพิ่งต่อราคานะให้มาชมก่อนนะครับให้มาชมมาอะไรกันก่อน เนี่ยแล้วก็มีสระน้ำสีธรรมชาติเลยนะปลูกบ้านตรงนี้ได้สบายๆเลยเดี๋ยวพาไปดูร่องสวนไปดูต้นไม้กันพอสังเขปสักแป๊บหนึ่งนะครับ สนใจยังไงก็เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรให้ ID ไลน์ไว้นะลองมาดูแล้วกันฟรีเขารังวัดไปแล้วฟรีค่าโอนเดี๋ยวเจ้าของออกให้นะครับลองมาชมกันก่อนแล้วกันนะครับ3 ไร่นะครับเป๊ะ นี่เห็นไหมเขาก็จะปลูกพวกมะละกอมะพร้าวอะไรของเขาเนี่ยนู่นคันที่เราอยู่ตรงนู้น ไม่ใช่ตรงนี้นะไอ้คันดินนั่นนะนั่นแหละไอ้ตรงนู้นก็มองไม่ยากตรงนู้นจะมีรั้วลวดหนามอยู่หน่อยนึงนะครับ มองไม่ยากมองไม่ยาก ไปเราไปเดินดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไฟฟ้ามาจ่อรอตรงนี้แล้วนะครับ สำหรับคนที่ไม่ต้องการ เริ่มจากศูนย์นะครับ อดีตมันคือท้องนาแบบนู้นแล้วเขาก็มาทำเป็นอย่างนี้นะครับเจ้าของเขาไม่อยากขายหรอกท่านลองดูสิดูสภาพดิ อย่างนี้เขาอยากขายแล้วนี่เขาเตรียมมาจะมาปลูกบ้านอะไรแล้วนะครับด้วยสภาวะเศรษฐกิจที่มันโหดร้ายอะเนาะก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับเข้าแบงค์ยากนิดนึงนะครับพูดกันตรงๆเพราะเป็นที่เปล่านะครับเข้าแบงค์ยากนิดนึงแบงค์อนุมัติก็ไม่เยอะมาก ไป แถวนี้ติดลาดยางก็โอ้โห หลายล้านอะมาหลายราคานะครับ2 ล้าน3 ล้าน4 ล้านอะไรก็ว่ากันไปมีหมดนะฮะ นี่ ร่องนี้คือของเราไอ้เขียวๆนี่คือของเราคันนานี่คือขอบเขตเนี่ย เป็นไง ลมเย็นนะลมใช้ได้เลยที่แถวนี้นะครับ เป็นแค่หนึ่งทางเลือกนะผมถึงบอกว่าท่านจะดูที่นี่ท่านอย่ามาเชื่อผมนะเงินท่านไม่ใช่เงินผมนะครับซื้อแล้วเนี่ย เงินออกจากกระเป๋าแล้วได้ที่มาได้โฉนดมาใบเดียวนี่จะมานั่งทุกข์ใจไม่ได้นะครับมันซื้อที่ซื้อทางใจเย็นๆนะครับอย่าไปอารมณ์วูบวาบวูบวาบนะครับอย่าใจร้อนนะครับ ตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบนะครับชั่ววูบท่านก็อาจจะทุกข์ได้เหมือนกันนะครับท่านดูดีๆนะครับดูให้ดีๆนะครับ มะม่วงส่วนใหญ่เป็นมะม่วงตอนนะนี่ก็มีตลอดเลยล่ะฮะ นี่มันเข้าฤดูแล้งแล้วนะครับฝนมันไม่มีอยู่แล้วล่ะมันหมดไปนานแล้วหนาวก็ไม่ค่อยมีแล้วช่วงนี้นะครับก็จะเข้าฤดูแล้งแล้ว เนี่ยเขาก็เอาน้ำเลี้ยงไว้ตลอด นี่ ท่านดูลมนะดูในน้ำนะเป็นคลื่นเลยเห็นไหมฮะ หญ้าพวกนี้นะไม่ต้องกลัวนะพอขึ้นฤดูแล้งฤดูฝนปุ๊บนี่ <laughs> เป็นศอกอะครับสูงเป็นศอก มาดายหญ้ากันเพิ่งไม่นานนี่เองนะครับเพิ่งหมดฤดูฝนได้ไม่นานนี่เอง อันข้างหลังต้นไม้นี่เขาเพิ่งปลูกมันมีตายบ้างละเขาปลูกปลายฝน มันมีตายบ้างละเป็นธรรมดาแต่ส่วนน้อยครับ ฤดูแล้งเราก็รู้กันอยู่หญ้าต้นไม้ไม่ค่อยรอดแล้วครับอันนี้เขาปลูกกลางๆฝนนะครับ ที่เราก็สุดเขตร่องน้ำ ลองมาชมกันดูก่อนแล้วกันเนาะอย่างที่บอกเรามาชมกันดูก่อนถ้าใครจะเอาความใกล้ความเจริญก็ลองมาดูเอานะครับ ร่องน้ำมามีประมาณ4ร่อง เนี่ยไม่ลึกหรอกครับ เขายกร่อง มะม่วงเนี่ยเขาก็เพิ่งมาปลูกได้ไม่นานเห็นไหมมันต้นมันยังไม่รัดเลยใบเหี่ยวแล้วยังผ่านมาแค่ครึ่งฝนนะครับยังไม่เต็มฝนด้วยซ้ำนะครับ นี่มีมันอะไรฝรั่งอะไรด้วยนะครับเนี่ย เยอะแยะครับ พื้นที่บ่อเนี่ยนะด้วยสายตาผมก็ประมาณสัก25 คูณ 25 เมตร25 คูณ 30ประมาณนี้คร่าวๆนะครับคร่าวๆพอนะครับ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ถ้าท่านมองทะลุ ตามมือผมไปนู่นคือหมู่บ้านคนทั้งนั้นเลยนะหมู่บ้านคนทั้งนั้นเลยแต่เข้าซอยอื่นนะเข้าซอยอื่นนะครับของเราก็จะมีแค่หมู่บ้านเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกครับเพราะฉะนั้นมันก็มีความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ ร้านอาหารทำได้ไหมที่ผมบอกตอนแรกมันทำได้แต่ผมก็ลืมคิดเฮ้ยถนนมันแคบเนาะมันก็เหมาะจะเข้าบ้านเราลูกค้ามาร้านอาหารปุ๊บเข้ามาปุ๊บอีกคันจะออกไปชนกันอย่างนั้นไปสวนทางกันมันก็จะลำบากร้านอาหารอาจจะยากนิดนึงแต่ถ้าส่วนตัวก็สบายเพราะเป็นรถในบ้านเราเท่านั้นนะครับ ข้างหน้าสาธารณะนะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ มาดูตรงนี้กัน หลายท่านถามว่าเอ๊ะที่อึ่งไปไหนวันนี้ที่อึ่งไปกับลุงต้อยนะครับไปกับลุงต้อยไปสระบุรีนะครับไปดูที่รีวิวไปรับลูกค้าด้วยนะครับ ก็เลยให้ทิดอึ่งอยู่กับลุงต้อยเลยผมก็เอามาบินเดี่ยวเอาแล้วกัน คู่นั้นก็เป็นคู่เฮฮาครับผมเป็นเชิงวิชาการนะครับสูงกว่าระดับน้ำทะเลก็40กว่าเมตรประมาณนะ ครับ40กว่าเมตร อาจจะไม่เป๊ะอะไรมากมายนะครับ ที่มันแห้งๆเนี่ยมันคือผักบุ้งมันขึ้นมาแล้วมันปล่อยแห้งให้คุมดินไว้นะครับให้มันคุมดินไว้ กล้วยส่วนใหญ่ก็เป็นกล้วยน้ำว้ากล้วยเล็บมือนาง แปลงนี้ใครชอบบรรยากาศอย่างนี้ฝากพิมพ์เลข999ให้ผมบอยเศรษฐีหน่อยนะครับ999นะครับ เพื่อกำลังใจในการทำคลิปหน่อยผมว่าอีกหนึ่งฝนน่ะสวยเลยอีกหนึ่งฝนนะ ต้นไม้ก็จะรัดตัวนะครับ มาไม่ยากหรอกครับ จับพิกัดอำเภอดอนเจดีย์ก่อนถึงอำเภอดอนเจดีย์ก็ประมาณ ตี5 กิโลแล้วกันคร่าวๆนะคร่าวๆพอตรงโค้งนั้นเคยจับมันประมาณ4 โลอ่ะ4 กิโลนะครับ เนี่ยหลายท่านเอาต้นไม้มาปลูกได้อีกเยอะ มาบำรุงดินเอาหน่อยแล้วกันครับมันจะได้ เป็นปุ๋ยให้กับพืชด้วยนะครับ เนี่ยพวกเนี้ยดูหน่อกล้วยดิ ต้นเล็บมือนางพันเล็บมือนาง ที่บ้านปลูกเลยรู้จักอยู่นะครับ คันที่เราก็ประมาณเห็นต้นกล้วยไหมใกล้ๆต้นกล้วยนั่นแหละแล้วก็หักมา น้ำมาจากไหนบางคนถามน้ำมาจาก2อย่างคือน้ำฝนมาปี ที่ผ่านมาแล้วก็จากระบบชลประทานที่ผ่านมาข้างหน้านะครับข้างหน้ามีระบบน้ำมาให้แต่ตอนนี้เขาก็ปิด แต่เราของเราเก็บไว้ไงพอเก็บไว้มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับก็เลยมีน้ำใช้วันนั้นท่านมาอยู่ปุ๊บท่านทำระบบน้ำดีๆน้ำมันไม่แห้งหรอกมันมีบ้างแหละหน้าแล้งอ่ะแต่ท่านทำระบบดีๆมาติด เจาะบ่อบาดาลก็ได้ต้องการเพิ่มก็ลองดูแล้วกันนะครับถ้าน้ำประปาบางทีมันลดต้นน้ำต้นไม้มันไม่พอเพียงไงนะครับก็ลองมาดูแล้วกันนะครับ แต่น้ำในบ่อเนี่ยเอาไว้รดน้ำต้นไม้ได้หน้าฝนเก็บให้ดีนะ เก็บให้เต็มปิบเลยแล้วหน้าแล้งเอาทยอยมาใช้อย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้เยอะนะครับ อ่ะพอละแค่นี้เอง ฝากไว้ด้วยสำหรับแปลงนี้นะครับ3ไร่ 2.39 ล้านอำเภอดอนเจดีย์สุพรรณบุรีใครมีคำถามอะไรก็ ถามมาได้แล้วกันนะครับ นะใครชอบก็พิมพ์999ผมบอยเศรษฐีนาคราชหน่อย อ่ะโอเคแค่นี้โชคดีมีความสุขนะครับร่ำรวยทุกท่านใครชมช่องบอยเศรษฐีนาคราชขอให้ถูกรางวัลที่1ทุกงวดนะครับวันนี้ไม่ถูกเดี๋ยวงวดหน้าก็ถูกขอให้คนเรามีความหวังความหวังเป็นแรงขับเคลื่อนชีวิตครับโชคดีมีความสุขนะครับจากผมบอยเศรษฐีนาคราชไปแล้วสวัสดีครับ